ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กับผมพันโทอัศนัยเมืองมูล ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ดครับ
มือลง
ยกออก กับผมร้อยเอกเอกราชปัญญาสิริชัยผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมาตรวจสภาพความพร้อมมีจำนวนสองกองร้อยยอดกำลังพลสามร้อยนายครับ
เรียนหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือน และคณะที่เคารพ ตามที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ตามคำสั่งของ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก มีภารกิจในการประสานงานและให้การสนับสนุน การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสามอำเภอ มีหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลำปางรับผิดชอบในระดับอำเภอได้อำเภอแจ้ห่มและอำเภอวังเหนือรวมหกอำเภอ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบเจ็ด รับผิดชอบอำเภอ ภูเขาสูงและป่าไม้อันเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำหลายสาย ประกอบกับสภาพอากาศในปัจจุบันที่มีการแปรปรวนมากขึ้น จึงทำให้จังหวัดลำปางมีความเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลบกที่ สามสิบสอง จึงได้มีการบูรณาการในการปฏิบัติร่วมกันกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายงานบรรเทาสาธารณภัย
หนึ่งสองสาม ก่อนอื่น ผมพลโทอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงาน ด้านกิจการพลเรือนขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสอง กำลังพลนะครับ ทุกท่านที่มาต้อนรับ คณะทำงานในครั้งนี้ครับ ไฟ ไฟป่านะครับ ขาดแคลน อย่างไรนะครับโดยเฉพาะท่าน ซึ่งกองทัพบกเนี่ยมีงบประมาณเนี่ย ไม่มากอาจจะต้อง เน้นในเรื่องยุทโธปกรณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์ร่างกาย นี่คือการดับนะฮะดับให้เป็น ครับ
มีกำลังพล สิบเก้า นายครับ
มีชุดอะไรบ้างครับ
มีชุด มวลชนสัมพันธ์ครับสองนายครับ ชุดเสนารักษ์ครับ แล้วก็ชุดส่วนสนับสนุนทั่วไปครับ
นี่เครื่องเป่าลมครับ
ให้ ให้เอ่อกำลังพลเนี่ยมาสาธิตให้ดูเลยมา เอามาเอาอุปกรณ์เนี่ยมา
มาประจำอุปกรณ์เลยครับในส่วนของ
ฐานต้องตัดกิ่งไม้แล้วก็เคลื่อนย้ายครับ เอามาลงมา